คำพูดที่เพื่อไทยใช้ว่าทุนนิยมที่มีหัวใจเนี่ย เป็นเพียงแค่คำพูดหรือเปล่าหรือว่าสามารถทำได้จริงครับ
ต้องทำได้จริงครับต้องทำได้จริงแล้วก็เคยทำได้จริงมาแล้วอยู่ดีกินดีก็อยู่ดีกินดีเรื่องของ30 บาทรักษาทุกโรคก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ที่เราเห็นอกเห็นใจกับคนที่อยู่ในชายขอบของสังคมที่มีปัญหาเรื่องการเข้าถึงระบบสาธารณสุขเอาง่ายๆดีกว่า เลือกตั้งคราวนี้เนี่ย เรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคถูกยกระดับขึ้นมาอีก เราเห็นใจ เราเข้าใจพี่น้องประชาชนว่าต้องออกไปทำมาหากินต้องมีการไปหาหมอเวลาไม่สบาย ถ้าเกิดบางทีเนี่ยสถานพยาบาลตรงนั้นไม่รับ30 บาทต้องย้ายถิ่นไปอีกอันนึงก็ต้องไปตั้งแต่ตี 4กว่าจะกลับมาก็ 5 โมงเย็นโดน2เด้งนะ
อืม
1เสียเวลาไปด้วยใช่ไหมป่วยด้วย2เนี่ย
อืม
รายได้ก็ไม่ได้รายได้ก็ขาดหายไป
อา ค่าเดินทางอีก
นะครับค่าเดินทางอีกอะไรอีกเยอะแยะบางทีค่าเดินทาง600 บาทผมว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่พรรคเพื่อไทยเห็นใจและเข้าใจว่านโยบายของตัวเองเนี่ยถึงแม้ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าดีอยู่แล้วเนี่ยเรายังต้องการให้มีการ แต่งเสริมเติมแต่งให้มันดีขึ้นมาอีก ใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาที่ไหนก็ได้ make appointment ก่อนได้ทำนัดก่อนได้ไม่ต้องเสียเวลา
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราลงไปในรายละเอียดเป็นแค่ตัวอย่างเดียว
อืม
ที่เราบอกว่าทำไมเราถึงต้องเข้าอกเข้าใจในความยากลำบากของพี่น้องประชาชน